สวัสดีครับ หายไปหลายวันสวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยวผมขอทดสอบ <coughs> เดี๋ยวผมขอทดสอบ โอเคเสียงเข้าอยู่ เสียงเข้าอยู่ <laughs> เริ่มรู้สึกเบื่อใช่ไหม ผมก็เป็นนะครับ ตอนนี้อัปเดตมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะผมก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ <coughs> เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน วันนี้เดี๋ยว มานั่งคุยแล้วกันนะฮะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวมานั่งคุยแล้วกันคุยตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งนะสักชั่วโมงหนึ่ง ทำภารกิจในเกมด้วยนะไม่ได้ทำ ผมลืมลง Shadowlands 2 สัปดาห์แล้ว <laughs> ปกติไม่ลืมบ่อยขนาดนี้ <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Falcon ใส่วันไทม์ครับ นี่ผมยังไม่ได้เคลียร์ quest อะไรเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยฮะ